คือฝั่งรัฐบาลบอกเร็วไปเร็วไปนิดหนึ่งเพิ่งจะ3เดือนนะครับคุณอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดก็ออกมาบอกเลยครับว่ารัฐบาลเพิ่งจะตั้งกันมาได้3เดือนคนที่จะหนักใจไม่ใช่รัฐบาลหรอกนะถ้าจะอภิปรายฝ่ายค้านนั่นแหละต้องหนักใจจะเอาอะไรมาอภิปรายรัฐบาลเวลามันเท่านี้เองเนี่ยนะครับเขาบอกว่าการที่จะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจนะรัฐบาลคุณอุ๊งอิ๊งและจะมีการตรวจสอบการทำงานยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจเป็นกระบวนการแหละไม่มีอะไรที่รัฐบาลหรือพรรคเพื่อไทยต้องหนักใจหรือว่าต้องเตรียมการรับมือเป็นพิเศษก็เป็นการทำหน้าที่เป็นโอกาสอันดีเลยที่จะใช้เวทีแถลงผลงานรัฐบาลหลายเรื่องเนี่ยมันสะท้อนผ่านโพลมาหลายสำนักและว่าประชาชนคนไทยพอใจเป็นอย่างมากไม่ว่าจะเป็นเรือธง10,000ฟื้นเศรษฐกิจฟื้นฟูเยียวยาพี่น้องประชาชนที่เจอกับน้ำท่วม เขาบอกงานยากของการอภิปรายนะไม่ได้อยู่ที่รัฐบาลเลยนู่นฝ่ายค้านนู่นจะหาข้อมูลอะไรมาอภิปรายรัฐบาลประชาชนเนี่ยได้ประโยชน์หมายถึงว่าจะพูดอะไรและประชาชนจะได้ประโยชน์แล้วไม่ได้ถูกมองว่าอภิปรายตามพิธีกรรมทำตามฤดูกาลก็คือเหมือนกับว่าพอเปิดสมัยประชุมมามันต้องทำก็ทำซะหน่อยแบบนี้เนี่ยนะครับในขณะที่คุณพัฒนาจากเพื่อไทยเหมือนกันบอกตอนนี้รัฐบาลทำงานมา3เดือนมันเร็วไปไหมก็สันนิษฐานเลยถ้าเกิดอภิปรายเวลาใกล้ๆเนี่ยเหมือนที่ลุงตะเหมือนที่เราพูดอะขุดเรื่องเก่าหรือเปล่า เอาเรื่องเก่ามาพูดติดตามการทำงานของรัฐบาลก่อนไหมถ้ามีประเด็นที่มันส่อทุจริตก็ยินดีให้ตรวจสอบแต่ไม่อยากให้เอาสภามาเล่นเกมการเมืองรัฐบาลชุดนี้พัฒนาก็บอกเขาทำงานโปร่งใสนะตัวพัฒนาเองก็เคยเป็นกรรมาธิการงบประมาณยิ่งเห็นเลยว่ามีความชัดเจนตรงไปตรงมาไม่มีอะไรที่ส่อจะคิดได้เลยนะว่าจะทุจริตเพราะฉะนั้นการทำหน้าที่ฝ่ายค้านอย่าใช้อคติส่วนตัวมาประกอบการอภิปรายนี่ขนาดหาเสียงเลือกตั้งนายกอบจเลยนะยังเอาเรื่องส่วนตัวมาโจมตี โอ้ตอนไปหาเสียงนายกอบจก็เอาเรื่องระดับชาติไปคุยในท้องถิ่นนี่พอมาเรื่องระดับชาติก็เอาเรื่องท้องถิ่น
อะไรที่มันลิงก์กันได้หมด
<laughs> มันข้ามสนามกันจริงๆฮะ
ฮะมันก็ต้องใช้แหละนะครับมันก็เป็นกลยุทธ์อ่ะนี่เป็นฝากฝั่งของ
รัฐบาล
รัฐบาลที่รีบออกมาออกตัวก่อนเลยว่า
ครับ
เร็วไปไหม
แต่จริงๆ
คิดดีแล้วหรือ
ถ้าเกิดจะดูพรรคร่วมดูพรรคแกนนำรัฐบาลก็คือเป็นพรรคเดียวกันท่านอาจจะบอกว่า3เดือนแต่มันก็คงจะปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้
ครับ ครับ
เพราะถ้าเกิดสมมติทำได้แบบนี้เกิดในอนาคตมีพรรคไหนเป็นรัฐบาลก็เกิดหัวใสขึ้นมาเปลี่ยนนายกทุกปีได้ไหมอ่ะเพราะว่ามีแคนดิเดตตั้ง3คนพอเปลี่ยนทีก็บอกว่านายกเพิ่งมา
ครับ น่าจะไม่ดีกับพรรคนั้นนะ
มันก็ไม่น่าจะได้ใช่ไหมล่ะ
น่าจะไม่ดีกับเสถียรภาพของรัฐบาลนะครับแม้ว่าจริงๆแล้วหลายพรรคร่วมจะเหนียวแน่นปึกและคงเอาไม่ลงคงล้มไม่ได้แต่การทำอะไรที่มันดูหมิ่นเหม่มันดูเรียกว่าไม่สง่างาม
ฮะ ครับ
มันก็จะดูเปิดแผลได้บ่อยๆซึ่งฝากฝั่งฝ่ายค้านเองเขาก็เชื่อว่ามีหลายเรื่องให้เขาพูดได้ในเนื้อหาสาระข้อมูลที่เก็บมาและบอกเลยว่ารัฐบาลไม่ต้องกลัวฝ่ายค้านเนี่ยเน้นสาระไม่เคยถูกข้อครหาขายข้อสอบกิน
โอ้โห
ไปดูการอภิปรายที่ผ่านๆมาตั้งแต่ตอนเป็นก้าวไกลก็ได้
ครับ